สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดเช้าๆนี่นะชุดเช้าฝนอันโปรยปลายนะครับก็ได้มา1ชุดครับพี่นะครับ1ชุดนี้ต้องใช้ว่าเด็ดๆเลยนะพี่นัทนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับผมว่าก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะพี่นัท3 โมงแล้วนะครับนะ9 นาฬิกาแล้วก็นะครับเดี๋ยวมาพบกับช็อตเด็ดพระเครื่องดีกว่าพี่นะครับมีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะรวดเร็วทันใจต้องช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับผมไปเลยเลยกันพี่สำหรับ รายการแรกนะครับพี่จ๋ารายการแรกนี่พี่นะเปิดไปเดิมไปด้วยได้เหรียญหลวงปู่โต๊ะมานะครับยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยแต่ผมดูโดยรวมที่นะคมนะครับโค้ดคมด้วยนะครับพระก็คมดูเนื้อดิ นี่พระอยู่ในถุงซีลแบบนี้เลยพี่ นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับนะเหรียญรูปทรงแบบเขาเรียกหยดน้ำเหรอแบบนี้พี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลังครับพี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรปีพศ16นะครับวัดประดู่ชิมพี300นะครับพี่จ๋าดำเดิมเลยดำแห้งๆดำหิ่งๆเลยพี่นะครับ300 บาทนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับปู่โต๊ะไป300ปู่โต๊ะนะครับปู่โต๊ะแล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับพี่จ๋าหลวงปู่ทวดนะน่าจะใช่นะเพราะว่าหนึ่งคือประเมินจากความเก่านะครับพี่ประเมินจากความเก่าครับพี่นะในชุดรอบเช้าไข่มันเดิมจริงพี่ลองดูไข่ดิ เนี่ยเอียงกับไฟดูเนี่ยเอาแจมๆนะเอาแจมๆนะ มันไข่มันเดิมครับพี่ถึงหน้าตาจะไม่ได้สะสวยอะไรมากมายแต่ไข่ธรรมชาตินะพี่นะเราแพ้ไข่อะพี่นะเขาเรียกว่าไข่ว่านเนี่ย นะครับเราแพ้ไข่ว่านนะพี่เดิมจริง เอา300นะครับแพ้ไข่ว่านพี่ไข่ว่านสวยๆพี่นะครับอันนี้อะไรนะอันนี้หลวงพ่อกวยพี่นะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรโพ9ใบ นะครับพี่จ๋าโพ9ใบครับพี่นะครับหลวงพ่อกวยอันนี้เป็นหลังจานมือนะเนี่ย มีรอยจานเนี่ยพี่เนี่ยเป็นหลังจานมือแบบเก่าๆเลยนะว่าแบบเก่าๆมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้านหลังนะครับแล้วก็เขียนว่าร่มเย็นเป็นสุขนะครับปกติมาในชุดรอบเช้าเนาะเก่าจริงพี่นี่เก่าปึ๊กเลย300นะครับพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นนะครับค่อยๆขยับกันไปนะครับดูซิได้แล้วบ้างนะครับพระเหรียญอันนี้เขาเรียกเหรียญที่ไหนอะพี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าอะนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าครับพี่นะครับอันนี้จะ2459นะเหรียญนะเป็นเหรียญเก่าๆหลังยันครับพี่นะครับ วัดน้อยอ่ะเขาเขียนไว้พี่นะเหรียญห่วงเชื่อมพี่วัดน้อยไม่รู้ที่ไหนนะเอา300แล้วกันพี่เพิ่งได้มา แต่พระสวยพระผิวแบบหิ่งๆอะพี่แล้วผิวหิ่งๆเลยแบบดูพื้นผิวอะไรเนี่ย แห้งแก๊กเลย300นะครับผมไม่รู้ที่ไหนนะผมแบ่งให้นะครับนะเช้าๆก็ไม่ได้ดูเลยพี่เอ้ยได้แล้วบ้างนะครับก็ไม่ได้ดูเลยเนี่ยเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญหลวงพ่อเงินเนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพี่นะปี15นะครับอันนี้พอจะคาดเดาได้นะครับพี่ดูการเก็บเหรียญเขาเนี่ย เป็นรอยด่างเห็นไหมคือการเก็บรักษาเหรียญบางทีบางบ้านเขาเก็บไม่ดีนะครับมันก็จะมีร่องรอยแบบเนี่ยเป็นรอยจุดๆๆแบบนี้พี่นะทั่วทั้งพื้นผิวเหรียญเลยนะด้านหลังครับพี่นะเขียนว่าเหรียญขวัญถุง เนี่ยพี่ดูเนื้อดิเนี่ยขวัญถุงนะครับได้มาพร้อมกับรูปหล่อเอา300แล้วกันนะครับเหรียญขวัญถุงนะ นะครับขวัญถุงผมเอาตรงนี้แล้วกันเนี่ยได้มาพร้อมกับรูปหล่ออันนี้น่าจะเป็นของห้วยเขตนะ เนี่ยได้มาคู่กับรูปหล่อพี่นะครับเช้าๆนะครับได้มาก็เล่นเลยนะครับไม่มีมาดึงไม่มีมากักไว้ก่อนนะครับเล่นเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นห้วยเขน นะครับพี่จ๋ารูปหล่อห้วยเขนโอ้โหผิวพรรณแบบกลับเลยนะ เมื่อผิวพรรณเขากลับเลยพี่ดูเลยก้นนี่อย่างแห้งนะครับไม่มีแบบตะไบใหม่ๆเฉิดฉายเจิดจ้าไม่เอา เอาไป300นะครับราคาเดียวไปเลยนะครับแบ่งปันแล้วได้เหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญแบบเขาเรียกอะไรเลี่ยมวินเทจอะพี่นะครับเลี่ยมแบบ เลี่ยมเก่านะครับอันนี้วินเทจนะพี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆแกะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆแกะครับพี่นะครับเพราะว่า บางทีเขาใส่ไว้มันแน่นนะครับบางทีเขาใส่ไว้มันแน่นนะพี่นะครับดูดิ อันนี้เป็นของ พระเชื้อหนูเพชรเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยพระเชื้อหนูเพชร นะครับวัดสะพานสูงอะ บางซื่อ นะครับเนี่ยเป็นเหรียญแบบ คือผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาสะสมเขาหรือเปล่านะครับได้มาก็มาแบ่งให้ นะครับเขาเขียนว่าพระเชื้อหนูเพชรอะ แนววัดสะพานสูงบางซื่ออะพี่ เอางี้แล้วกันเอา300ผมไม่เคยเจอเหมือนกันพี่เหรียญแบบนี้นะครับได้มาเล่นเลยนะครับพี่จ๋าได้มาก็เล่นเลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่จ๋านี่เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ8รอบ นี่ก็คมพี่ดูดิดูโค้ดเห็นไหมโค้ดนี่เป็นเส้นขนแมววิ่งในร่องโค้ดตัวน้าพี่เห็นไหม คมกิ๊บเลย นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ปี18เอา300นะครับพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ300 บาทนะครับผมว่าราคา300มันก็โอเคพี่ดูเขาเลี่ยมไปดิไอเราไม่กล้าแกะพี่เห็นไหมเขาเลี่ยมเหมือนเลี่ยมใส่ตลับไว้อะเนี่ยเลี่ยมชิดห่วงเลย เอา300นะครับได้มาก็จัดดิพี่ใช่ไหมได้มาต้องจัดเลยนะครับอันนี้เจ้าของไปเลี่ยม3ห่วงเก็บไว้นะครับเพราะว่ามีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้ครับพี่นะครับพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักปิดทองเดิม พิมพ์ฐานแซมนะ ผมดูเป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยจากเนื้อที่พี่นะเนื้อที่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อจะมีความแกร่ง นะครับเนื้อจะมีความแกร่งครับพี่นะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยดูด้านหลังเนี่ยดูคราบทองนะครับดูคราบรักดำและดูคราบทอง อันนี้เก่าแน่นอนพี่เก่า 100% 300พี่นะครับฐานแซมวัดระฆังนะ300 บาทนะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่300อันนี้เป็นพ่อโบยนะครับอันนี้เป็นปกนะครับพี่จ๋าปกหลวงพ่อโบย มาค่อยๆไล่ให้พี่ได้รับชมกันแบบเรื่อยๆนะครับค่อยๆไล่พี่ได้รับชมกันแบบเรื่อยๆนะครับได้แล้วบ้างในชุดรอบเช้านะอันนี้เป็นปกครับพี่นะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเนื้อสวยจริง 300นะครับคือไม่ได้ดึงอยู่แล้วพี่300 บาทนะครับตะกรุดหลวงพ่อทบอันนี้จะผ่านการใช้หน่อยนะพี่นะนับอีกหนึ่งดอกนะครับพี่ดูหัวดิเห็นไหมคือจะสังเกตจากความเก่าความใหม่คือตรงหัวที่เขาพันเนี่ยถ้าเก่ามันจะแห้ง เนี่ยมันจะแห้งแบบนี้เลยสีจะแห้งด้วย เนี่ยดูสีดิสีด้านหมดแล้วเห็นไหมนี่คือตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่นะครับตะกรุดลายธงชาติตะกรุดยอดฮิตยอดนิยมครับพี่ตะกรุดเปรียบไปด้วยประสบการณ์นะครับลองเข้าไปพิมพ์ดูได้มีนะประสบการณ์ตะกรุดลายธงชาติเยอะแยะมากมายนะครับนี่ดูความเก่าอันนี้ใช้บี้หน่อยนะครับอาจจะบี้อาจจะอะไรบ้างนะครับนะคือบางอย่างพี่นะผมไม่ได้เก็บสวยกิ๊บหรอกพี่นะครับพระแบบบ้านๆนะครับมันก็จะมีรอยบิบรอยบูบรอยอะไรมั่งนี่พี่นะ บุบอะไรเนี่ยตามกาลเวลาพี่นะว่าตามกาลเวลาเอา300ลายธงชาติพ่อทบนะไม่มีหรอกพี่นานๆจะได้ นะครับพี่จ๋าไม่มีหรอกพี่นะครับได้มาคู่กันเนี่ย อันนี้ก็หน้าตาสวยกิ๊บเลยดูดิ เห็นไหมดูหน้าตาดิ นะครับโอ้โหพี่ดูง่ายไม่ง่ายดูที่หน้าตาเลย หน้าตาเขาจะไม่ผิดธรรมชาตินะครับเนื้อโลหะความเก่านะครับแล้วดูการอุดเดิม สำหรับองค์นี้ผมเอา300พี่พ่อทบนะครับได้มาพร้อมตะกรุดเลยพี่ใช้คู่ได้เลยนะครับพี่จ๋าใช้คู่ได้เลยนะ นี่อุดเดิมเลย300นะครับผมวางไว้คู่กันนะครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมวางไว้คู่กันนะครับแล้วก็ปู่สุขครับพี่อันนี้เป็นปู่สุขปากคลองนะครับอันนี้เนื้อหาดูง่ายดีปากคลองมะขามเท่าบัวฟันปลาพี่นะครับพี่จ๋าบัวฟันปลานะปากคลองมะขามเท่า นี่คือปู่สุขครับพี่คือเขาเรียกว่าเก่าธรรมชาติไม่ได้แบบว่ามาปัดสึกมาปัดมันนะอันนี้คือเขาเรียกว่าเก็บเก่าแบบธรรมชาติเลยพี่อาจจะก่อนๆหน่อยแต่ได้ใช้พุทธคุณนะครับก่อนหน่อยแต่พี่ได้ใช้พุทธคุณผมว่ามันก็คุ้มนะในราคา300อ่ะนะปู่สุขกับพี่บัวฟันปลา300 บาทนะครับไม่ได้เอารุนแรงนะครับราคาแบ่งปันกับพี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับไม่ได้เหรียญเขาเรียกเหรียญแล้วพระชัยหลังช้าง เนี่ยพี่นะครับเป็นเหรียญพระชัยหลังช้าง นะครับพี่จ๋าเหรียญพระชัยหลังช้างก็ผมว่าก็น่าเก็บนะ ครับพระชัยหลังช้างก็พี่ปี30อ่ะ เหรียญผิวเดิมเนี่ยเจาะเดิมด้วยห่วงก็เดิม ทุกอย่างเดิมหมด เอา300พระชัยหลังช้างนะครับเพราะว่าได้มาเหรียญเดียวนะได้มาเหรียญเดียวครับพี่นะครับก็ไปกันต่อพี่พ่อพรมนะครับหลวงพ่อพรมวัดช่องแค อันนี้มันได้มาเป็นเซตของเขาเลยนะพี่นะมีอันนี้เป็น นะครับเป็นเตารีดนะครับเดี๋ยวผมเล่นเตารีดก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยววางนี้ไว้ก่อน เนี่ยพี่ดูดิความตึงเนื้อ เห็นไหมความตึงเนื้อกระแสโลหะ อันนี้เป็นเตารีดนะพี่นะเตารีดหลวงพ่อพรมวัดช่องแค นี่ค่อยๆไล่ดูเนื้อเนี่ย เตารีดหลวงพ่อพรมวัดช่องแคเอา300นะครับง่ายๆพี่นะครับได้มาชุดเช้าให้เลย300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสมเด็จอยู่ในเลี่ยมนะ ครับแต่คมพี่คมจริงตัวยัน ขนาดเส้นสายลายยันอักขระต่างๆนะครับพื้นผิวนะครับแรงอัดแรงกระแทก เห็นไหมเนี่ยดูดิ คม คมกิ๊บเลย โอ้โหดูดิเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่เอา300นะครับอันนี้สมเด็จหลังยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเช่นเคยนะครับเหมือนกันครับพี่นะครับนะเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อพรหมแล้วก็องค์นี้อันนี้น่าจะเป็นกรุผมดูแล้วน่าจะเป็นกุเทศบาลหรือเปล่าพี่เขามีความคมในพี่นะแล้วเขามีดินร่องรอยในการลงกัว คมพี่นะครับมือเป็นเลข7เลยเนี่ยนะครับตำหนิเขาให้ดูมือใช่ไหมเนี่ยมือตัวนี้เป็นเลข7อ่ะ สวยพี่นะพระจริงๆพระฟอร์มเดิมนะพี่นะสำหรับพระคงนะ พี่ลองดูเนื้อได้เลยนะครับเนื้อแบบนี้มันไม่ใช่เนื้อแบบกดมาใหม่ไอเนื้อสีส้มสีแดงสีอะไรเงี้ยเราเจอบ่อยแต่ถ้าเนื้อออกเขียวๆแบบเนี้ยเขียวๆแห้งๆโพคมๆไม่เจอหรอกพี่เอา300นะครับเอา300 บาทนะครับก็ยังถือว่าแบบเนาะยังได้แบ่งปันกันนะครับยังถือว่าเราได้แบ่งปันกันครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สุข เป็นพิมพ์ผงคุกรักครับพี่นะปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะทำไมถึงเป็นพิมพ์ของหลวงปู่สุขใช่ไหมรอยจานครับพี่ รอยจานเขาคล้ายๆตัวต่อเต่าแล้วเขาหมุนหมุนหมุนเนี่ยเป็นเห็นไหมเนี่ยคือนี่คือจานหลวงปู่สุขนะ แต่พระมันหิ้งอยู่แล้วพี่พระแบบนี้ไม่มีทั่วไปครับไม่ต้องกลัวลอกเลียนแบบนะครับแค่เนื้อพระแค่รอยจานมันก็ต่างแล้วพี่ เอา300เผื่อท่านใดแบบไม่มีความรู้นะพี่นะมีความรู้พอดีในด้านนี้นะครับก็น่าจัดนะครับก็เป็นพิมพ์ที่น่าจัดครับพี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อโบครับพี่พระสายใต้นะครับรู้จักไหมหลวงพ่อโบพี่บาทใหญ่บาทเล็กอ่ะผมลืมชื่อวัดกับจังหวัดครับพี่แต่จำชื่อหลวงพ่อได้ว่าหลวงพ่อโบครับพี่เขาจะถือบาทแบบนี้เลย นะครับสายเหนียวอ่ะนะครับสายเหนียวอ่ะพี่อันนี้เป็นรอยกาวนะยังไม่ได้งัดออกเห็นไหมรอยกาว นะครับหลวงพ่อโบนะครับสายใต้ผมจำได้เลยพี่เนอะจำได้ดีเลยนะครับจำได้ขึ้นใจหลวงพ่อโบ300นะครับจะหลวงพ่อโบหรือหลวงพ่ออะไรนะพี่นะราคาเบาๆเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็งบน้ำอ้อย อันนี้งบสวยนะครับพี่จ๋าอันนี้เขาเรียกว่า หลวงพ่อเนียมนะครับอันนี้ไขเดิมจริงนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อเนียมก็พี่ถ้าออกแดงๆนี้เขาก็จะเข้าวัดสุวรรณนะครับวัดสุวรรณเขาจะมีพระสมเด็จเนื้อตะกั่วออกแดงๆแบบนี้แล้วก็จะมีพระ อะไรนะครับเป็นพระที่เป็นแบบประธานเล็กปะใช่ไหม นะครับวัดสุวรรณอ่ะ300นะครับง่ายๆพี่นะครับแบ่งกันศึกษานะครับแล้วก็นี่ครับพี่อยุธยานะขุนแผนอันนี้จริงๆเป็นพิมพ์ขุนแผนเคลือบนะครับพี่อันนี้จริงๆเป็นพิมพ์ขุนแผนเคลือบกูไว้ใจชัยมงคลนะแต่องค์นี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะครับรูปทรงเดียวกันแต่อาจจะเป็นอีกวัดหนึ่งหรือเปล่านะครับพี่ลองพิจารณาดูนะเพราะว่า1คือคราบรัก2คือคราบทอง3คือเนื้อหาด้านหลังเนี่ยดูเนี่ยเนื้อหาด้านหลังองค์นี้เหมือนมีร่องรอยการติดอะไรไว้ก่อนหรือเปล่านะเหมือนจะเป็นกาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นคราบกาวเหลืองๆเนี่ย แล้วเจ้าของคงนำมาเรียมใส่กรอบพลาสติกไว้ เอา300พี่นะครับนะเปิดรับความรู้ใหม่นะครับเอาไป300 บาทนะครับร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับสนุกแน่นอนครับพี่อยู่กับเรานะครับแล้วก็วัดสะพานสูงพิมพ์เล็กเคยเจอไหมรักน้ำเกี้ยงบางๆพี่ดูเนื้อเด็นี่วัดสะพานสูงผมไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่กินหรือหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะแต่เป็นพิมพ์เล็กแต่เนื้อหานี่ชัดเจนพี่ ความเก่าความแห้งเนื้อหานะครับผมเขาชัดเจนพอสมควรนะครับพอสมควรไม่ใช่พระแบบไปชุบมาใหม่นะครับคนละเรื่องราวกันนะครับพี่ๆคนละเรื่องราวกันเอา300พี่พิมพ์เล็ก แต่ก็ไม่เล็กมากนะครับเท่าๆกับพระคงอ่ะนะครับพี่ว่าเล็กไปละเนี่ยดูดิเนี่ยเท่าๆกับพระคงอ่ะมันก็ไม่เล็กนะครับก็ไม่เล็กเท่าไหร่พิมพ์กลางหรือเปล่าเอา300พี่นะครับร่วมกันศึกษาร่วมกันวิเคราะห์นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นับอยู่ในกรอบชมพูนะครับแม่เจ้าของเขาก็เนาะนะครับนะไปหากรอบมาใส่ได้แบบลงตัวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อด้านในพี่เห็นไหมในเกสรดอกไม้เนี่ยเห็นไหมกำลังยุบกำลังย่นกำลังย่อยครับพี่นะครับเกสรดอกไม้มวลสารนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อมวลสารนะ เขาจะมีประมาณ6โซนเนื้อไหมถ้าจำไม่ผิดนะเห็นปฏิทินอยู่เคยเจออยู่พี่นะครับโซนเนื้อนี้เขาเรียกว่าจะเป็นโซนเนื้อมวลสารครับพี่มีกระแจะจันมีมวลสารมีปูนหนึกนุ่มมีปูนอะไรนะพี่นะครับเขาจะมีในหนังสือนะครับผมก็จำไม่หมดนะครับพยายามจะจดจำไว้ให้นะครับแต่นี่เป็นเนื้อมวลสารและสวยมากครับพี่ฐานแซมวรคัง นะครับเป็นกรอบพิงโกกรอบชมพูชมพูนะครับกรอบชมพูชมพูด้านหลังเป็นไงตังยิ้วเป็นไงเนี่ยจับผลึกเป็นก้อนก้อนก้อนนะครับน้ำมวลสารเป็นเม็ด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 ปูไต่หนอนด้นมาครบครับพี่ ผมเอา300บาทนะครับฐานแซมวัดระฆังนะ โอ้นี่ก็ยังอยู่เยอะพี่นะด้านล่างนะอันนี้รูปหล่อนะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่ออะไรนะ พี่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรคล้ายๆหลวงพ่อคล้ายไหม พี่ว่าคล้ายๆไหม พี่ลองดูดิอันนี้ตอบต่อหน้าหลวงพ่อนะไม่ได้มาแกล้งไม่รู้นะครับคล้ายๆนะคล้ายๆหลวงพ่อคล้ายอ่ะ คล้ายๆว่าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันคล้ายๆนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้พี่นะครับลองพิจารณาดู แต่พานเพิ่งได้มาพี่ผมยังไม่ได้หาความรู้นะต่อหน้าหลวงพ่ออันศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เคยหาความรู้เลย เพิ่งได้มาผมก็เลยลงให้ก่อนนะครับลงให้ก่อนเนื้อสวยมากแล้วเนื้อพระแบบนี้มันไม่ใช่พระทั่วไปพี่เอา300เผื่อจะเป็นพ่อท่านคล้ายหรือพ่อสายใต้ท่านใดนะครับลองพิจารณาดูได้นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นสมเด็จอกคุด นี่ก็เนื้อสวย อกคุดครับพี่นะบางขุนพรหมคาบกูแน่นมากเห็นไหมบางขุนพรหมครับพี่คาบกูเขาแน่นมากนะครับเนี่ยคาบกูแบบไม่ต้องไปปฏิเสธอ่ะ นี่คือนะครับนะอกคุดครับพี่บางขุนพรหม เนื้อสวย คาบเดิม นะครับพี่จ๋าเนื้อสวยคาบเดิมครับพี่ เอา300บาทนะครับอกคุดบางขุนพรหมครับพี่300นะครับ อกคุดบางขุนพรหมแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็น อันนี้เป็นไอ้ดูการหล่อดิหูเห็นไหมเขาเลี่ยมแบบเห็นไหมเลี่ยมเอียงตามด้วยนะครับเอ้ยผมก็เลยเพิ่งสังเกตดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อไปนะผิวแบบแห้งๆอ่ะรอยหล่อเดิมๆเลยพี่ คือจะย้อนจะทันหรือไม่ทันอะไรยังไงไม่รู้แต่ที่รู้การเลี่ยมแบบนี้คือการเลี่ยมแบบใส่ใจมากเลยนะดูดิ เลี่ยมเอียงตามด้วยนะ สุดยอดจริงๆนะครับนะสีมือช่าง นะครับสีมือช่างเป็นสุดยอดจริงๆพระได้สวย นะว่าพระได้สวยได้ธรรมชาติพี่เนี่ย จอบผมได้มาเพิ่งได้มาเลยพี่นับได้มาผมก็ลงให้เลยเอา300จอบหลวงพ่อไปในพี่นับพ่อไปวัดกำแพงก็พี่ตำนานสายเหนียวแห่งฝั่งธนเลยนะ ราคา300 บาทนะครับตำนานสายเหนียวฝั่งธนครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นับท้ายย่านนะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพระปิตาท้ายย่านพี่ดูเนื้อพี่ดูโซนเนื้อความแห้งความเก่านะครับไม่ใช่พระทำเทียมหรือเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะครับผมได้มาแบบนี้ผมก็จัดให้แบบนี้เลย นะครับสำหรับ พี่นะครับท้ายย่านเนื้อแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่จ๋าไม่ได้เจอบ่อยๆนะ เอา300ท้ายย่าน นะครับท้ายย่านแล้วก็นี้ครับพี่นะครับซุ้มกระรอกกระแตนะครับเขาเรียกว่าซุ้มกระรอกกระแตไหมพิมพ์เนี่ย ผมว่าไม่น่าผิดพลาดนะครับแค่ดูซองที่เขาเก็บไว้ดิ เนี่ยดูซองที่เขาเก็บไว้เนี่ยเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่ๆซุ้มกระรอกกระแตนะครับ อันนี้ยังไงก็ไปในทิศทางของลพบุรีอยู่แล้วนะครับเป็นในทิศทางของซุ้มกระรอกกระแต เนื้อพระมีความสวย นะครับพี่ๆเนื้อพระมีความสวยความงดงามครับพี่ นะครับแล้วดูคาบได้เลยนะครับคาบแบบนี้ไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วพี่นะครับอยากจะได้ราคาแรงๆแต่เป็นช่วงโปรโมชั่นในชุดรอบเช้าพี่ มันก็ต้องราคาว่ากันไปตามแบบนี้แหละพี่เอ้ยเอา300ใครไวใครได้นะเป็นเหมือนโปรโมชั่นให้ครับพี่นะครับราคาซื้อมายังเกินเลยพี่นะครับเอา300ในชุดรอบเช้านะครับคือได้มาแล้วเราต้องจัดเลยนะครับได้มาเราต้องจัดเลยพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินโอ้โหนี่อมเขียวเลยพี่ พิมพ์นิยมนะ ดูหน้าเดี๋ยว นะครับอันนี้ออกเขียวเลยพี่ก็มองออกนะครับว่าอมเขียวอะนะครับออกเขียวเลยพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม อุ้ยเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อร่องรอยการหล่อธรรมชาติรอยช่อเก่า ทุกอย่างครบป่ะพี่เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อเงินนะอันนี้คืออะไรอ่ะเขาว่าเป็นอะไรนะ ไออะไรนะเครื่องรางอะพี่อันนี้ผมเอาจริงๆนะตอบต่อหน้านะเป็นไข่เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะเขาว่าเป็นเครื่องรางอะพี่ เนี่ยมันเป็นเครื่องรางอะนะครับอันนี้ผมไม่มีความรู้นะคือท่านใดอาจจะมีความรู้อันสะสมมาอย่างยาวนานนะครับอาจจะพอมองออกนะอาจจะพอมองออกผมมันเป็นคนรุ่นใหม่ครับพี่นะครับไออย่างเงี้ยเนี่ย จริงๆอ่ะไม่มีความรู้เลยนะครับมันเป็นเครื่องรางอะพี่ผมก็ ลืมถามเขาไปซะด้วยเอา300เผื่อท่านใดรู้ครับพี่เครื่องรางแบบนี้พี่ไม่ต้องไปกลัวเก๊หรอกมันไม่มีเก๊ทั่วไปอยู่แล้วพี่นะครับแล้วผมก็เพิ่งเคยเจอนะเม็ดอย่างเงี้ย มันคือเม็ดอะไรอ่ะอาจจะเป็นคดหรือเปล่า อาจจะเป็นคดหรือเป็นอะไรชนิดใดชนิดหนึ่งอ่ะ ซึ่งเก่ามากอ่ะตอนแรกผมมองเป็นไข่นกกระทาเลยนะ <laughs> นะครับผมนี่มองเป็นไข่นกกระทาเลยนะครับมันคืออะไรอ่ะนะครับเอาไป300แล้วกันนะครับได้มาชุดรอบเช้าสมเด็จเส้นด้าย นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนี่เนื้อสวย นะครับสวยเขาเรียกว่าสวยขาวใสนะครับอันนี้น่าจะเป็นกรุเก่าบางขุนพรหมพี่นะครับกรุเก่าผมจะเป็นคราบกรุอยู่เลยนะ เนี่ยมันจะเป็นคราบกรุบางๆเลยพี่ คือเราไม่ได้ยัดไม่ได้มั่วไม่ได้ตัวนะครับคือมันชัดคือชัดใช่ก็คือใช่นะครับเห็นไหมเนี่ยเนื้อพระเราชัดเจนพี่นะครับเป็นของบางขุนพรหมครับพี่กรุเก่านะครับ บางขุนพรหมกรุเก่านะครับคราบกรุมันยังมีอยู่เลยพี่เนี่ยการเซตตัวรอยปีรอยแย้ปลายรูเข็มนะครับนะเม็ดมวลสารคราบความเก่าเนื้อนะครับด้านข้างรอยตัดเนี่ย ดูเดี๋ยวมวลสารยังอยู่ในร่องหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมวลสารเนี่ย ทุกๆอย่างครับพี่นะมันอยู่ที่ในการพิจารณา นะครับ ผมพยายามจะชี้นะพี่นะจุดที่สำคัญสำคัญที่พี่ได้พิจารณาได้ตัดสินใจเลย ไม่มีส่องหลบอยู่แล้วนะครับ ของเราไม่มีหลบอยู่แล้วพี่มันชัดเจน เอา300เส้นได้นะครับ แล้วก็รายการสุดท้าย อันนี้ก็เป็นหลวงพ่ออะไรพี่เนี่ยอันนี้ต้องตอบต่อหน้าหลวงพ่ออีกเหมือนกันก็ไม่มีความรู้นะครับเนี่ย เป็นหลวงพ่ออะไรอ่ะนะครับหล่อโบราณองค์สุดท้ายนะครับ บอกผมแบบนี้แล้วกันเผื่อท่านใดรู้พระแท้นะพี่ แต่ไม่มีความรู้ไงนะครับไอ้ผมว่าไม่มีความรู้นะครับ เพราะว่าชื่อหลวงพ่อเขาไม่มีบอกนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ <laughs> นะครับ เห็นไหมพี่หล่อโบราณมันมักจะมีลายมุ้งตามซอกลึกๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นลายเส้นๆเป็นลายมุ้งนะ คือถ้าไม่มีชื่อหลวงพ่อบอกนี่ผมไม่รู้หรอกนะครับ เพราะว่ายากนะยากมาก ต้องอาศัยประสบการณ์สูงนะครับนะในการค้นหาข้อมูลนะครับ ต้องอาศัยพี่ๆแล้วล่ะนะครับนะสำหรับองค์นี้นะรายการสุดท้ายบอกผมแล้วกันพี่หล่อโบราณรายการสุดท้ายนะครับ มันน่าจริงๆมันน่าศึกษาพี่พระแท้ๆแต่บางทีอาจจะลึกลับหน่อย เอา300นะครับ ก็ไม่ได้ราคาแบบ 2-3 พันนะ300ในราคาที่ศึกษากันในรอบเช้าครับพี่ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนพี่ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอใครไวใครได้ตามสโลแกนเราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ